หายเว้ยข้างหลังเบียดหน่อยข้างหลังเบียดหน่อยครับ อ่าโอเค อ่า สาม สาม สองหมอกล้องครับ
วันนี้นะคะ อยากจะให้
ครับวันนี้ เมดโค เอนเนอร์จี ไทยแลนด์ นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำงานร่วมกับสมาคมสื่อภูมิภาคจังหวัดชุมพรนะครับ
ค่ะ
ที่ได้มามอบงบประมาณสนับสนุนให้กับทางสสสจังหวัดชุมพรเพื่อ สู้ภัยโควิดในครั้งนี้นะครับแล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านเกรียงไกรบัวมีครับพลังงานจังหวัดชุมพรมามาร่วมในพิธีมอบในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ
เมดโค เอนเนอร์จี นะครับก็เป็นบริษัทพลังงาน ที่ตอนนี้เราเราก็เป็นบริษัทขนาดเล็กนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ที่ชุมพรได้มามานานแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราเป็น Salamander Energy แล้วก็เป็นโอเฟียล่าสุดเนี่ยก็เป็น เมดโค เอนเนอร์จี ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสนับสนุนนะครับจะเป็นส่วนช่วยเล็กๆที่จะช่วยให้จังหวัดชุมพรผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับถ้าในโอกาสหน้า ถ้าสถานการณ์ยังยัง ยังเป็นในลักษณะที่ยังมีความต้องการความช่วยเหลืออยู่บริษัทก็จะ พยายามมาสนับสนุนในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สื่อภูมิภาคจังหวัดชุมพรค่ะ อีกห้าวันแล้วนะคะ ชุมพรยังเอาอยู่ไหมคะท่าน
คือในส่วนของการจัดการของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดชุมพรนะครับคำว่าเอาอยู่ไม่เอาอยู่ เราต้องมาดูประเด็นที่ว่าทั้งหมดอยู่ในการควบคุมของแผนของเราอยู่ไหม
ค่ะ
นะครับสถานการณ์การระบาดจำนวนมากเนี่ยจำนวนมากขึ้นแน่นอนในภาพรวมของระดับประเทศนะครับส่วนในจังหวัดชุมพรนั้นนะครับถ้าเกิดย้อนไปดูว่าจำนวนที่ร้อยกว่าคนเนี่ยของเรามาจากไหนนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยที่เจอก็คือในกลุ่มของกลุ่มของแรงงานต่างด้าวที่เป็นกลุ่มก้อนที่เราไปค้นหาเชิงรุกแล้วก็ในการในกลุ่มของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่เราเฝ้าระวังอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับกลุ่มก้อนใหม่ที่เกิดขึ้นจริงๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีประมาณแค่สองกลุ่มก้อนใหญ่ๆกลุ่มก้อนใหม่นะครับก็คือในเมืองนะครับกับในส่วนของอำเภอปะทิวที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานแค่นั้นแต่กลุ่มก้อนอื่นเราจะมีให้อยู่ในการควบคุมแต่ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงที่เรากักไว้อาจจะทยอยตรวจและเจอเชื้อดังนั้นตัวเลขในช่วงสัปดาห์นี้จะยังคงสูงอยู่นะครับตอนนี้คลัสเตอร์ที่ยังยัง active จริงๆหลักๆนะครับก็คือเทศบาลเมืองตำบลปากน้ำแล้วก็ในส่วนของที่ปะทิวนะครับที่ปะทิวสามที่หลักๆนะครับที่ยังที่ที่ยัง active อยู่ส่วนคลัสเตอร์อื่นเนี่ยเราอยู่ในการควบคุมของเราแล้วนะครับแต่สามคลัสเตอร์นี้เราก็ควบคุมแล้วนะครับเข้าไปคาดว่าประมาณสองที่นี้ก็จะอยู่ในการควบคุมเหมือนกันแต่ยอดผู้ป่วยอยากนำเรียนนิดนึงว่ายอดผู้ป่วยกับคำว่าเอาอยู่ไม่เอาอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันมันมันต้องตีความว่าเราอยู่ในการควบคุมของเราหรือไม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้เราเน้นการหาให้พบจบให้เร็วดังนั้นการส่งเสริมสนับสนุนให้การใช้ เอ ที เค หรือการตรวจแบบทุกอย่างที่ปัญหาให้พบดังนั้นยอดผู้ป่วยในช่วงนี้ของเราจะดูดูที่ยังคงสูงอยู่ครับ